นี่เดี๋ยวจะพามาสำรวจ ห้องของเขานะครับ เปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีห้องน้ำเล็กๆนะครับ เอาไว้ให้ ขับถ่ายแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ เล็กๆเท่านั้นนะครับ โอเค แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นพวกเคาน์เตอร์ กาแฟอะไรพวกนี้ทานฟรีหมดเลยนะครับ แล้วก็ ในตู้เย็นเนี่ย น้ำอัดลม น้ำเปล่านี่ทานฟรี น้ำอัดลมทานฟรี ฝั่งนี้นี่คือ อ่าเสียเงินหมดเลยนะครับ เสียเงินเพิ่ม แล้วก็วิว อันนี้วิวภายนอก นะ สวยไหม สวยนะ อืม นี่ครับ อันนี้ ตรงกลางตรงนู้นจะเป็นล็อบบี้ อ่า นะครับ อันนี้มาดู โฉมของห้อง กว้างมากครับ พูดเลย กว้างมาก
มีห้องน้ำสองห้อง
อ่า อันนี้ก็จะเป็นอ่าโซฟานั่งดูทีวีนะ แล้วก็ double bed เตียงใหญ่ สำหรับสองคนนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ก็สวยนะ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยจะเป็น ไม้หมดเลย นะครับ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะ ตู้เสื้อผ้าก็มี ชุดผ้าคลุมรองเท้า ตู้เซฟปกติ แต่ว่าจัดสวยจัดสวย อืม โอเคนะ ห้องกว้างเลยแหละ ทีนี้เดี๋ยวมา พามาดูห้องน้ำใหญ่นะครับ อันนี้เก๋ไหมเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เก๋ไหมเก๋อ่ามีพัดลมด้วยนะ นี่มาดูห้องน้ำใหญ่ ห้องน้ำใหญ่ก็จะแบ่ง โซนนะ อันนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นยืนอาบ นะครับยืนอาบ ส่วนห้องส้วมน่าจะเป็นประตูนี้ไหม อ่า ใช่ อ๋อ มีห้องเล็กเหมือนกันเลยสำหรับแบบว่า คิดว่า ห้องเล็กด้านหน้านั้นน่าจะเป็นเอาไว้ให้เพื่อนเข้าปะ แล้วก็มาที่ อ่างล้างหน้านะ อ่างล้างหน้าก็ มีสุขภัณฑ์เหมือนกับ ทั่วไปนะฮะ อืม อันนี้ล้างมือนะ นะอันนี้อันนี้ body นะนี่ body lotion มีน้ำให้อีกสองขวดในห้องน้ำมีแก้วด้วย นะส่วนในนี้ก็จะมีผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดมือเหมือนเดิมเหมือนกัน แล้วก็มี แชมพู ครีมนวดนะครับซ้ายมือนี่ครีมนวดแชมพูแล้วก็ body ก็คือครีมอาบน้ำ ก็มีทั้ง ฝักบัวแล้วก็ด้านบนจะเป็น shower นะ ส่วนอันนี้อะไรอ่างอาบน้ำนี่ก็ อ่างแช่นี่ก็ทำเลียนแบบโบราณดี นะเป็นเหมือนทองเหลืองแต่ไม่รู้ใช่ทองเหลืองจริงหรือเปล่า ก็สามารถมองออกไปข้างนอกได้ ก็วิวก็ดูดีนะ มีบ่อน้ำเล็กๆ อันนี้เราใช้ เที่ยวด้วยกันนะครับใช้ของโครงการเที่ยวด้วยกัน ก็ ราคาประมาณ ราคาปกติประมาณ แปดพัน กว่า แต่ว่าเราใช้โครงการก็จะเหลือเท่าไหร่ สามพันห้าร้อย พร้อมอาหารเช้านะครับอันนี้เดี๋ยวพาไปดูระเบียงข้างนอก อ่านี่ระเบียงข้างนอก นี่ มีที่ให้นั่ง นะนั่งจิบกาแฟอ่ามีด้วย แล้วก็เป็นวิว อันนั้นฝั่งฝั่งกันนู้นตึกนู้นก็เป็นอ่าที่ทานอาหารเช้านะครับแล้วก็ อาหารเย็นก็เราสามารถไปใช้บริการเขาได้ก็คือ จ่ายจ่ายเพิ่มนะครับแล้วก็พี่เขาแนะนำว่าเช้าๆเนี่ยตรงวิวตรงสะพานเนี่ยถ่ายรูปสวย คิดว่า พระอาทิตย์เนี่ยมันจะขึ้นด้านนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูจากเงาแล้วพระอาทิตย์จะตกด้านทางขวามือผมนี่ พระอาทิตย์จะตกทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นน่าจะขึ้นด้านนู้น แสงก็คงจะสวยเดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาว่ากัน แล้ววันนี้ก็คือ อ่าคลิปนี้ก็ขอรีวิวที่พักห้องพักของ ทอสคานาวิลล่าที่เขาใหญ่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ